สวัสดีครับ พัฒนัน Tech Adopt ครับ สำหรับคลิปนี้จะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อัปเดตถึงเรื่องราคาสินค้า IT นะครับในเดือนกรกฎาคม 2565 นะครับเป็นต้นไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยหรือ exchange rate ที่พวกเราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับระหว่างเงินไทยกับเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันไปที่ 1 ดอลลาร์สหรัฐอยู่ประมาณ 35 เกือบ 36 บาท หรือบางช่วงเวลามันอาจจะสูงขึ้นกว่านั้นนะครับ พอเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าเงินบาทเราอ่อนใช่ไหมครับ แต่จริงๆอาจจะเป็นผลจากเงินดอลลาร์สหรัฐที่มันมีการที่จะ เขาเรียกว่ามีความแข็งตัวใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพออัตราแลกเปลี่ยนเป็นแบบนี้เนี่ยประเทศไทยคือผู้นำเข้าเทคโนโลยี นานาชนิด ถูกไหมครับ พอเรานำเข้าเงินบาทของเราเนี่ย นะมันแลกเงิน US ได้น้อยลงก็หมายความว่าไง เวลาเราจะซื้อของเขาเราต้องใช้เงินของเราเยอะมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าสินค้าไอทีมันจะพุ่งขึ้นแน่นอนนะครับ ก็จากสถานการณ์ที่ผมเจอด้วยตัวเองก็คือว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเทียบกับเดือนมิถุนายน 65 เนี่ย จะเห็นชัดเจนว่าในแง่ของราคาเนี่ยมันจะมีแกว่งบ้างนะครับ แต่พอปลายเดือนมิถุนาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับในขนาดช่วงปลายเดือนปกติจะมีการยืนราคาถึงเกือบไปปลายเดือนใช่ไหมครับยืนราคาสินค้าไอที ทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์เนี่ย แต่ณปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะซอฟต์แวร์นะครับ พอ exchange rate มันดีดขึ้นแบบนี้เนี่ยซอฟต์แวร์บางตัวแม้กระทั่งเวลาเราซื้อพวก renew subscription ต่างๆนะครับของทั้งพวก security นะครับหรือซอฟต์แวร์ license ต่างๆ ที่เราจะต้อง renew หรือต่อ MA อะไรพวกนี้โอ้ราคามันขึ้นแฮะนะครับแล้วขึ้นพอสมควรด้วยนะครับ ตอนนี้ ไม่ใช่แค่ขึ้นแล้วเนี่ย พรุ่งนี้เนี่ยยังสามารถยืนราคาเดิม สินค้าบางตัวเนี่ยต้องบอกว่าต้องดูรายวันเลย ต้องดูช่วงเวลาที่เราเองเนี่ยเปิดออเดอร์กันเลยกับ vendor นั่นหมายความว่า นะครับนั่นหมายความว่า นะ สินค้า เวลามันมี แนวโน้มที่จะขึ้นราคาและขึ้นราคากันแบบนี้ พวกเราก็อาจจะตกใจแต่ผมไม่อยากให้ตกใจ เพราะ มันเป็นเรื่อง ตามกระแสโลกแล้วล่ะตอนนี้นะครับ แต่อยากให้พวกเรา ได้เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้นะครับ นอกจากราคาสินค้าเองเนี่ยมันจะพุ่งสูงขึ้นนะครับ จริงๆสูงเท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะ 20-30% นะจากที่เห็นนะ ซึ่งก็ถ้าผมพูดไม่ตรงซะทีเดียวก็ต้องขออภัยด้วย แต่มันจะขึ้นราคาหลายเปอร์เซ็นต์นะครับหลัก 10%นะครับก็ให้เตรียมใจไว้ และสินค้าไอทีมีแนวโน้มว่ายังขาดตลาดในบางสินค้า เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราจะใช้สินค้าและมีของก็ให้รีบเลยครับ